สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับรายการ ส่องอย่างเซียน by เก่งคลองขวาง คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อจง นะครับวัดหน้าต่างนอก อ่ารุ่นสร้างหอสวดมนต์นะปีสองสี่แปดสี่ นะครับมาดูกันนะครับใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่ะนะครับเหรียญนี้นะครับ ถือเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับตัวจริงนะครับของหลวงพ่อจงนะครับ ที่สร้างในปีสองสี่แปดสี่นี่นะครับด้านหลังเขียนอยู่สองสี่แปดสี่นะครับซึ่ง นะครับหลายท่าน เข้าใจว่าเหรียญเสมาหน้าเล็กหน้าใหญ่นั้นเป็นรุ่นแรกนะครับแต่จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ สร้างในที่ระลึกนะครับในงานสร้าง หอสวดมนต์นะครับปีสองสี่แปดสี่ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับตัวจริง สนนราคาในท้องตลาดนะครับค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็ว่ากันหลักแสนเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดูยังไงนะครับติดตามนะครับใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ ดูติดตามนะครับเรามาไล่ตั้งแต่ด้านหน้านะครับด้านบนก่อนนะครับ ให้สังเกตนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับ นะครับบริเวณด้านข้างนะครับจะมี เนื้อเกินนะครับหรือปีกนะครับปีก อ่านะครับเกินออกไปนี่นะครับบริเวณขอบด้านซ้ายมือเราเห็นไหมจะมีลักษณะการอ่าการตัดขอบนะครับที่เลยจากอ่านะครับจากแม่พิมพ์ออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ อ่าถัดมาคือความคมชัดนะครับของ อ่าลวดลายกระหนกนะครับตามขอบข้างเนี่ยจะมีความคมชัดนะครับเป็นร่องลึก เห็นไหมนะครับเป็นร่องลึกนะครับ นี่นับลึกมากนะครับมาไล่ลงมาเลยนะครับ นับลึกมาก นะครับสิ่งที่จะให้สังเกตนะครับถัดลงมานะครับใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหม นี่นะครับ เบ้าตานะครับลึกคมชัดเป็นมิติเห็นไหม เรียกว่าเป็น เบ้าลงไปเลยนะครับเป็นหลุมลงไปเลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นร่องร่องคิ้วร่องตา นะครับความคมชัดลึกมากนะครับลึกมากนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำนะครับ ใบหน้าท่านนะครับ บริเวณใบหูด้านขวามือเรานะครับซ้ายมือหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นแตกยาวๆนะครับอยู่ข้างหูนะเห็นชัดเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับเฉียงๆขึ้นไปด้านบนนะครับเส้นแตกอยู่ข้างหูตรงนี้นะครับ ถัดลงมานะครับ เห็นไหม บริเวณ นับริมฝีปากท่านนะครับจะเห็นคล้ายๆแล้วนะ เข่านับหนวดเข่านะครับซึ่งพระเกจิสมัยก่อนเนี่ย ในช่างแกะบล็อกนะครับส่วนใหญ่จะมีแกะไว้หนวดไว้เข่านะครับเพื่อความเข้มขลังนะครับนะครับส่วนใหญ่สังเกตดูนะครับพวกเหรียญโบราณนะครับจะสังเกตหลวงพ่อจะมีหนวดเข่านะครับ คมๆชัดๆนะครับดูเบ้าตาเห็นไหมฮะหัวไหล่นะครับด้านขวามือนะครับมีเส้นแตก เหนือหัวไหล่ขวามือตรงนี้นะครับ จุดที่เราต้องต้องจดจำนะครับ เรามาดูนะครับส่วนตัวหนังสือนะครับคำว่าอาจารย์จงเนี่ยนะครับให้สังเกตนะครับเหนือยอยักษ์เห็นไหม ตัวกลันเนี่ยจะขึ้นไปอยู่นะครับบนขอบ บนขอบพิมพ์ด้านในเนี่ยเห็นไหมไปจะไปอยู่เกยอยู่ด้านบน เห็นไหมนี่คือตัวกลันนะครับ นะครับถ้ามีตัวกลันเนี่ยนะครับถือว่าเป็น บล็อกแรกคือบล็อกนี้นะครับบล็อกหัวหลังหอสวดมนต์แล้วก็จะมีเป็นหลังยันอะไรอีกนะครับแต่ถ้าด้านหน้ามีกลันแบบนี้คือถือว่าเป็นบล็อกนิยมนะครับ นะครับ ถ้าด้านหลังเป็นหอเป็นเขียนตัวหนังสือเขียนว่าหอสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นบล็อกที่นิยมสุดนะครับแต่ถ้าเป็นหลังยันนะครับราคาก็ลดหย่อนลงมานะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นนิยมที่สุด ในบรรดาเหรียญพ่อจงนะครับ ด้านหน้าก็นะครับอย่างที่เห็นนะความคมชัด นี่นะความคมชัดนี่สำคัญมากนะในการเล่นเหรียญนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับอ่ะด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับอ่ะด้านหลังตั้งแต่ด้านบนเลยนะหูเจาะนะครับเห็นไหม อ่านะครับจะมีลักษณะเป็นครีบปิ้นนะครับลักษณะ อ่าคล้ายรูกระสุนนะนะครับบานนะครับบานคล้ายรูกระสุนนะครับ อ่าขอบข้างเห็นไหมก็มีครีบปิ้นพับขึ้นมานะครับเกิดจากการปั๊มนะครับอ่านี่นะจุดสังเกตอย่างนี้คือดูง่ายนะครับถ้าหูแบบนี้ขอบข้างมีปิ้นแบบนี้คือดูง่ายนะครับ ความคมชัดเห็นไหมของ ของตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้นะครับตรงขอบยันด้านขวา นะครับมีเส้นแตกไปชนตัวสอสลาเห็นไหมชัดเจนนะครับ นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับถ้าสังเกตนะครับ นะครับเอียงดีๆจะลักษณะจะเห็นว่าเป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นท้องกระทะอยู่หน่อยๆนะครับคือเป็นแอ่งลงไป นะครับ ความคมชัดนะครับของตัวหนังสืออักขระยันต์เนี่ยก็สำคัญ นะครับ เวลาเราส่องเหรียญเนี่ยนะครับพยายามส่องแนวแนวตะแคงนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ นะครับเห็นไหมจะเห็นเสี้ยนสายฝนนะครับทะลุ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นร่องยันนะครับร่องตัวหนังสือเนี่ยสังเกตนะครับ ส่องให้เห็นนะครับปลอดภัยนะครับถ้าเห็น เสี้ยนสายฝนเล็กๆนะครับ จะกี่เส้นก็แล้วแต่เนี่ยเห็นไหมนี่นะทะลุตัวหนังสือ ทะลุยันแบบนี้คือ ลักษณะ เป็นพระแท้นะครับเนี่ยเห็นไหมจะมีเสี้ยนชัดๆคมๆนะครับทะลุในร่อง ในส่วนที่ลึกนะครับซึ่ง บอกได้เลยของเก๊ถอดไม่ได้นะเพราะอยู่ในส่วนที่ลึก จุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับด้านข้างตรงนี้ก็มีขี้ปิ้นด้านล่างเห็นไหมนี่นะขี้ปิ้นขึ้นมา นี่นะครับก็ถือว่า นี่นะครับเห็นไหมเสี้ยน เป็นเหรียญที่ดูง่ายนะครับและหายากมากนะสำหรับเหรียญนี้นะครับใครมีสวยๆนี่หลักแสนผมรับเช่านะครับติดต่อมาได้เลยนะครับอ่ะหน้าหลังดูไปแล้วนะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับนี่ลักษณะการตัดข้างแบบโบราณ เห็นไหมจะตัดลักษณะแบบตัดหยาบๆนะครับตัดเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับขรุขระบ้างนี่คือธรรมชาติซึ่งเก๊ทำไม่ได้นะครับ อ่าของเก๊ที่ทำมาจะตัดเต็มมีดนะครับ อ่าแล้วเป็นแอ่งท้องกระทะเห็นไหมดูนะครับตัดแบบนี้คือแท้เลยนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ดูง่ายมากนะครับ เนี่ยตัดไม่เต็มนะตัดเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับล้มล้มบ้างอะไรเนี่ยนี่คือธรรมชาตินะครับ อ่าจุดที่จะให้สังเกต อ่ะเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของคน เมืองกรุงเก่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะหาชมยากนะครับ อ่า ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อ่าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมีเหรียญหลักยอดนิยมอะไรนะครับมาแนะนำ ให้ทุกท่านได้ดูอีกนะครับก็โปรดติดตามนะครับในเก่งช่อง YouTube เก่งคลองขวาง Channel นะครับ เราก็จะมี มาแนะนำกันเรื่อยๆ คลิปนี้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ